หนูชอบบรรยากาศแบบนี้จังเลยค่ะอาจารย์ มีผู้คนพายเรือมาขายของ บ้านเรือนก็ติดอยู่ริมน้ำค่ะ
คนไทยเราเนี่ยนะ มีวิถีชีวิตที่ผูกพันกับสายน้ำเนี่ย มาตั้งแต่โบราณกาลเลยนะก็เปรียบเหมือนกับสายชีวิตของคนไทย ที่หล่อเลี้ยงทุกสิ่งทุกอย่างศิลปะวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณีล้วนมีความผูกพันแล้วก็มีกำเนิดมาจากสายน้ำแทบจะทั้งสิ้นเลย
แสดงว่าวิถีชีวิตและขนบธรรมเนียมประเพณีไทย มีความสำคัญต่อคนไทยมากเลยใช่ไหมคะ
ขนบธรรมเนียมประเพณีทั้งหลายเนี่ยเป็นแบบอย่างแล้วก็เป็นต้นฉบับให้เราคนไทยทุกคนเนี่ยยึดถือเป็นแบบแผนปฏิบัติทำให้คนไทยเราทุกวันนี้เนี่ย เป็นชาติที่มีวัฒนธรรมสูงเป็นชาติที่มีขนบธรรมเนียมประเพณีที่งดงามแล้วก็มีภูมิปัญญาอันหลักแหลม ถือเป็นเกียรติยศที่สำคัญของประเทศชาติเลยทีเดียวนะ
ฉะนั้นเราคนไทยเราก็ต้องช่วยกันรักษาวิถีชีวิต และขนบธรรมเนียมประเพณีไทยเอาไว้ เพื่อสืบทอดเป็นมรดกต่อไปใช่ไหมคะ
ใช่สิจ๊ะเพราะว่าวัฒนธรรมเนี่ยนะเป็นสิ่งที่หล่อหลอมความเป็นชาติไทยของเราเนี่ยให้คงอยู่ได้ มันเป็นหน้าที่ของคนไทยทุกคนเลยนะที่จะต้องรักแล้วก็หวงแหน แล้วก็ช่วยกันรักษาด้วยกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ย จะร่วมกันขับเคลื่อนในการอนุรักษ์รักษาขนบธรรมเนียมประเพณีรวมไปจนถึงมรดกทางวัฒนธรรมอันทรงคุณค่าเหล่านี้เนี่ยให้คงอยู่คู่กับประเทศชาติไทยของเราเนี่ยสืบไป